Legend has it that it was written by the Dark Ones, Necronomicon Ex Mortis.
มันกลับมาแล้ว
ตีแน่จริงมึงก็ตามกูมาสิวะตามมา สัตว์มึงทำอะไรน้องกูวะ
กูไม่เอามึงไว้แน่
กูไม่เอามึงไว้แน่
น้องสาวกูพูดเล่นมึง
กูเหลือเม็ดสุดท้ายเลยที่มึงแดกเลยนะ
Got you, didn't I, you little sucker?
Old double barrel here! Blow your butt to kingdom come!
มึงกับกูต้องได้เจอกันอีกแน่
Groovy.
น่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งที่ธี่หยดสองเข้าโรงแล้วมันก็เจ๋งมาก หนังมันรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วมันก็ทำออกมาดีมาก ยิ่งจากการเปลี่ยนบทที่ภาคแรกยังไม่มีพระเอกแบบตายตัว เพราะว่าคนที่เป็นตัวเอกหลักจริงๆเลยเนี่ยก็คือหยาด และในตอนจบเขาก็ปูให้ยักษ์กลายมาเป็นคนสานต่อเรื่อง แล้วก็กลายมาเป็นพระเอกในภาคนี้ ซึ่งยักษ์เป็นตัวละครที่เท่แบบแนวพี่ชายในอุดมคติของใครหลายคนเลยอะซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้เหมือนกันว่ายักษ์แม่งไปเหมือนกับตัวละครหนึ่งในแฟรนไชส์หนังผีเหมือนกัน ก็คือ Ash Williams ที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าผู้กำกับเขาเคยบอกไว้หรือเปล่าว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตัวแอชหรือในนิยายมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันฮะซึ่งถามว่าแค่ไหนก็คือมันคือทรงหนุ่มหล่อเชิ้ตน้ำเงินถือลูกซองแฝดยิงผีเหมือนกันเป๊ะงั้นไหนๆแล้วใน Character Scan วันนี้ขอเป็นแพ็คคู่เรื่องของพี่ชายสองคนนี้แล้วกันงั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นแบบเลยดีกว่า
น้องน้องไอ้สัตว์
เนื้อเรื่องของ Evil Dead แม่งเป็นสิ่งที่แปลกระดับหนึ่งเลยอะเพราะว่าภาคแรกแม่งจบ ภาคสองมันดันมี recap ของภาคแรกที่แม่งก็ไม่เหมือนกัน แถมภาคสามมันก็มีฉากเล่าย้อนภาคหนึ่งถึงภาคสองที่แม่งก็ด้านไม่เหมือนกันอีก ยังไม่งงใช่ปะดี งั้นผมขอกำหนดขอบเขตไว้แค่ที่ภาคสองแล้วกัน เพราะมันเทียบกับยักษ์ที่มีสองภาคได้ดีที่สุดอะในภาคแรกแอชในวัยหนุ่มกำลังเดินทางไปพักอยู่ที่กระท่อมไม้กลางป่ากับแฟนสาวชื่อว่าลินดา แล้วก็สกอตตี้กับผู้หญิงอีกสองคน ซึ่งผมลืมชื่อพอไปถึงบ้านนั้นนอกจากแม่งจะดูไม่ค่อยฉลาดแล้ว ที่พวกแม่งจะไปอยู่กันในกระท่อมไม้เดี่ยวกลางป่าลึกๆอ่ะไอ้พวกนี้ยังจะไปเปิดเจอหนังสือหน้าตาแปลกๆอันนึงที่แม่งก็ดูไม่น่าเปิดแล้วอะซึ่งมันมาพร้อมกับเทปลึกลับอันนึงที่ไม่รู้ว่าใครมันอัดไว้แล้วก็ท้ายเทปได้มีการพูดไร่มนต์อะไรไม่รู้ไว้ด้วย ซึ่งมันก็เฉลยว่าหนังสือที่พวกเขาเจอนั้นชื่อว่า Necronomicon Ex Mortis ซึ่งก็ไม่ต้องสืบหาอะไรทั้งนั้นว่ามันคืออะไรอะมันก็คือมนต์เรียกผีนั่นแหละ ไปทีละคนค่อยๆโดนสิงร่างและไล่ฆ่ากันเอง รวมถึงแฟนสาวของแอชอย่างลินดาด้วย ซึ่งทางเดียวที่เขาจะรอดก็คือต้องจำใจฆ่านางทิ้งซะ ในภาคแรกตัวแอชยังเป็นคนขี้กลัวขวัญอ่อนอยู่ ถ้าเอาเทียบกับสกอตตี้นะที่เป็นคนที่ใจแข็งกว่า และเป็นผู้นำได้ดีกว่า จนขนาดที่แฟนสกอตตี้ที่ชื่อเชลลี่เออจำได้ละเชลลี่โดนผีสิงสกอตตี้ก็ยังใจแข็งพอ เอาขวานแม่งมาสับแฟนเขาเป็นชิ้นอะซึ่งสกอตตี้ก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจมากกว่าแอชแต่ก็ไม่วายแม่งโดนผีสิงกลายเป็นปีศาจอีกคนหนึ่งกลายเป็นว่าแอชโดนสองรุมหนึ่งเขาใช้แรงสู้ด้วยทุกอย่างที่มี จนเขาหยิบไอ้หนังสือนั่นได้แล้วเขวี้ยงมันไปเผาในกองไฟ จนผีทุกตัวละลายหายไปหมด พออาทิตย์ขึ้นเขาก็ยังงงแล้วก็สับสนกับแม่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ว่ามันคือบ้าอะไรกันแน่ แฟนสาวเขาตาย เพื่อนเขาก็ตาย ด้วยอะไรไม่รู้ที่เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีจริงอะแต่ไม่ช้าก็เร็วที่เขาจะได้รู้ว่าอีกคนที่ต้องตายก็คือเขา ซึ่งมันก็เข้าสู่ภาคสองแบบหนึ่งคืนต่อจากนั้นเลย แอชโดนแรงผีห่าผลักกระเด็นไปครึ่งป่า แล้วก็เกือบไปแล้วที่จะโดนผียึดร่าง แถมไม่วายที่ที่เขาโดนผลักมาแม่งก็กลับมาอยู่ในกระท่อมอีกแล้ว เขาลองแล้วที่จะหนีทุกทาง แต่พวกมันก็ไม่ยอมปล่อยเขาไปสักที จนตกกลางคืน และทางเดียวที่เขาจะยังรอดอยู่ ก็คือต้องกลับเข้ากระท่อมไป แม่งเอ้ย ส่วนพวกปีศาจก็ยังไล่ล่าเขาอยู่ อย่างไม่ลดละด้วย เพื่อเก็บเหยื่อคนสุดท้ายของพวกมัน ภาคสองนี่เอาจริงๆ กลิ่นเมากาวมันก็เริ่มมาแล้วนะ แต่มันก็ยังโอเคอยู่อะใน Evil Dead ทั้งหมดอะผมว่าผมชอบภาคสองที่สุด คือเอามาดูตอนนี้มันก็แทบจะไม่เหลือความหลอนแล้วอะขนาดผมเป็นคนสะดุ้งง่ายๆแล้วนะ โอ้โหเหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยเดินจอสั่นอีกเฮ้ยอ๋อสั่นนึกว่าเจอแล้ว โอ้โห ให้กูวิ่งด้วย อือหือ ไอ้เหี้ยเพื่อ insert ควายๆทำไมกูต้องมานั่งทำอะไรอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าไปเลย กูต้องทำไงอะต้องไปไหนอะไม่จริงๆคือผมไม่ แอชก็ขังตัวเองไว้ในบ้าน กับภาพหลอนที่เขาเองก็ไม่ชัวร์ว่ามันคือผีจริงๆ หรือว่ามันคือความทรงจำของเขาที่เขาเพิ่งเจอมาเมื่อคืนก่อน เขาเริ่มที่จะตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด ปนกับความบ้าคลั่งในตัวเขา และก็โดนร่างผีของลินดาทำร้าย จนเขาเอาหัวของลินดายึดไว้กับโต๊ะ และเตรียมตัวที่จะฆ่ามันทิ้งซะ แต่ผีมันก็เล่นมายาให้แอชเห็นภาพของลินดาตอนเป็นคน ขอร้องว่าอย่าทำร้ายเธอ จนแอชก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็ลงมือผ่าหัวนางทิ้งซะ อาการหลอนของแอชก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนพวกปีศาจได้เข้าสิงมือขวาของแอช แล้วมันก็เริ่มกัดกันเป็นหมาเลย แอชเลยเลือกที่จะจบๆมันไป โดยการเอาเลื่อยนี่แหละเฉือนมือตัวเองให้ขาดแม่งไปเลย แต่ไอ้มือห่านั่นมันก็หนีไปกวนตีนแอชต่อ จนแอชทนไม่ไหวคว้าลูกซองมายิงแม่งเลย ซึ่งเขาก็ยิงได้ แต่อยู่ดีๆก็มีเลือดพุ่งออกมาจากกำแพง จากสีแดงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ จนทั้งตัวแอชเต็มไปด้วยเลือด ทั้งของเขาและของมัน จนเขาได้เห็นหัวกวางในห้อง มันหัวเราะขึ้นมา แล้วก็หนังสือ แล้วก็โคมไฟ เสียงหัวเราะดังทั่วห้อง จนไม่วาย แอชก็หัวเราะไปด้วย ตรงนี้คือตรงที่แอชสติหลุดไปเรียบร้อยแล้ว กระโดดโลดเต้นไปกับผี จากเสียงขำกลายเป็นการกรีดร้องทรมานแทน เขาอ้อนวอนขอให้มันปล่อยตัวเขาไปสักที ในจังหวะสภาวะจิตหลอนของแอช เขาก็ลั่นไกยิงใส่ประตูบ้าน จนแกมารู้ที่หลังว่าเขาเผลอยิงแก๊งลูกของเจ้าของบ้านตัวจริงคนนึงเนี่ยแหละ โดยลูกเจ้าของบ้านมีชื่อว่าแอนนี่ และแอชโดนพวกผู้ชายจับโยนลงใต้ถุนบ้าน แล้วไอ้พวกส้นตีนนี่ก็เอาอีกแล้ว พวกนั้นก็ดันไปเปิดเทปผีอีกแล้ว ซึ่งมันก็ไปปลุกแม่ของแอนนี่ที่ดันอยู่ใต้ถุนกับแอชนั่นน่ะ จนแอชถูกปล่อยตัวขึ้นมาข้างบน ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่ต้องสืบอะเหมือนภาคแรกเป๊ะ ไอ้คนที่มาใหม่แม่งก็ไม่ฟังแอชสักนิดอะแถมทำให้แอชโดนผีสิงอีกต่างหาก ไล่ฆ่าแอนนี่ แต่เขาก็กลับมาได้ตอนเห็นสร้อยคอของลินดา ก็ด้วยพลังแห่งความรักอะซึ่งเขาก็รู้ว่าไอ้พวกผีห่าพวกนี้มันบ้า และถ้าเขาจะสู้กับมันให้ได้ ก็คือเขาต้องบ้ากว่า จัดการเอาเลื่อยยนต์ติดเข้ากับแขนขวาที่ขาดไป กำเนิดใหม่กลายเป็นบุรุษมือเลื่อย ชายคนเดียวที่หนีรอดมาจากปีศาจ และก็คนเดียวกันที่จะกำจัดมันให้สิ้นซาก Ash Williams จัดการเลื่อยคอและระเบิดหัวอีแม่ผีคนนั้นได้ แล้วอยู่ดีๆรับออกซิเจนเฉยๆแม่งไม่พอ ต้นไม้แม่งก็อยากเป็นผีไปฆ่าแอชอีกตัว แอนนี่ได้ร่ายมนต์จากหนังสือให้ส่งพวกมันกลับนรกไป ก่อนจะสิ้นลมตายจากบาดแผลของนาง แอชก็ส่งต้นไม้ผีเข้าประตูมิติไปได้ แต่ประเด็นคือประตูแม่งดูดแอชเข้าไปด้วยเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่เหตุการณ์ของภาคสาม ซึ่งผมขอไม่เล่าแล้วกัน เพราะว่ามันเริ่มเกินขอบเขตในวิดีโอนี้ละ แต่สรุปสั้นๆก็คือแอชได้ถูกย้อนไปโลกยุคอัศวิน แล้วก็ไปตบจอมมารปีศาจได้ ซึ่งก็คือร่างแยกของตัวแกเองนั่นแหละ แล้วก็กลับมาล่าผีในโลกปกติ อันเป็นที่สิ้นสุด part ของแอชในภาคหนึ่งและสอง ซึ่งเราก็จะได้เห็นตั้งแต่เขายังใสๆอยู่ จนต้องมาเจอพวกปีศาจรุมทรมานเขา เขาไม่ใช่คนที่ไปกวนตีนปีศาจหรือทำเลวอะไรกับมันเลย แต่ปีศาจแม่งก็คือปีศาจอะ ถ้ามันหวังชีวิตใคร มันก็จะทำ ภายนอกเขาสามารถเล่นตลกโปกฮากวนตีนกับผียังได้เลย แต่ลึกๆแล้ว เขาก็แค่ชายที่ถูกปักมีดในหัวใจ ให้เขากลับไปใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ จนกว่าปีศาจทุกตัวที่อยู่ตรงหน้าเขายังไม่ตาย และอย่างเดียวที่ทำให้เขายังอยากสู้อยู่ ก็เพราะมันเอาทุกอย่างของเขาไปเหมือนกัน ซึ่งก็ฟังดูไม่ต่างกับร่างแยกของเขาเลย
กูไม่เอามึงไว้แน่
ยักษ์ถึงจะบอกว่าเป็นร่างแยกของแอช แต่พื้นหลังแกนี่ตรงกันข้ามเลยอะแอชเป็นพนักงานในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วนยักษ์อะเป็นทหารเลย พอได้ช่วงพัก เขาก็ได้กลับมาเยี่ยมครอบครัวตัวเอง ยักษ์ก็เป็นพี่ชายคนโตที่ติดกวนๆเอาฮาได้แม่งทุกวินาทีอะจนตอนที่เขาได้กลับมาบ้าน ก็ได้มีเรื่องที่จะเปลี่ยนทุกอย่างจากฟ้าเป็นดิน คือน้องสาวคนกลางที่ชื่อว่าแย้ม มีอาการป่วยแปลกๆ แปลกกว่าทุกอาการที่เคยถูกบันทึกไว้ เพราะว่าแย้มโดนผีสิง ผีที่ชื่อว่าผีชุดดำ ผีตัวนั้นมันสิงร่างแย้ม ไปทำอะไรไม่รู้กลางดึก ยักษ์กับน้องชายอีกสองคน ยศและยอด ก็ออกตามหา จนได้เจอกับมันตัวเป็นๆ และยักษ์ก็เป็นคนแรกที่กล้างัดซองแฝดยิงใส่ผี ตอนนั้นเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือใคร ถ้าโดนบอกว่าผีใครจะไปเชื่อ ก็จนในคืนต่อไป ที่ผีมันก็ยึดร่างแย้มอีกครั้งหนึ่ง พ่อของยักษ์ก็ไม่เชื่อว่าผีห่าเหวอะไร แล้วคิดว่ายักษ์นั่นแหละเพี้ยนไปแล้ว จนยักษ์ที่ยังเดือดกับผีอยู่ ก็ระเบิดอารมณ์ บอกไปว่าพ่อแม่งไม่เคยฟังอะไรเลย คนในบ้านเป็นอะไรไม่เคยสนใจเลย ก่อนจะโดนตบหน้า แล้วก็ดึงสติกลับมาได้ ยักษ์เลยแยกกันไปหาแย้ม แต่ยักษ์ก็ไปโผล่ในที่ที่เสียเปรียบที่สุดในการต่อสู้ ซึ่งก็คือในไร่สูงที่หญ้ามันมิดหัว ที่นั่นผีมันก็ใช้เสียงหลอน เรียกยักษ์ไปเรื่อยๆ จนเขาเผลอลั่นปืนใส่แม่ของเขาเอง ยักษ์ก็ตกใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป รีบวิ่งเข้าไปดูร่างของแม่ที่เขาเพิ่งฆ่าไป เขาร้องไห้อวดครวญออกมา แต่ที่แย่กว่านั้น คือนั่นแม่งไม่ใช่แม่เขา แม่งคือผี ยักษ์ที่เพิ่งผวามาก็รีบวิ่งหนี จนเขาก็ท้าให้ผีแม่งตามเข้ามา จนออกจากทุ่งได้ แล้วก็เจอแม่เขาอยู่ข้างนอก เขาเลยยิงใส่อีกครั้งหนึ่ง แต่ยอดก็วิ่งมาปัดปืนทัน สรุปแม่คนนั้นก็คือตัวจริง ที่ยักษ์เกือบจะฆ่าไปจริงๆ ส่วนเขาได้เอาจ่าที่เขารู้จักอย่างจ่าประพันธ์ เป็นจ่าที่รู้แม่งทุกเรื่องไอ้เรื่องผีเนี่ย กับอีกคนหนึ่งคือลุงพุธ ก็เหมือนหมอผีนั่นแหละ ลุงพุธก็ได้พาไปดูว่าไอ้ตอนที่ผีมันสิงร่างแย้มเนี่ย คือมันพาแย้มไปไหน สรุปก็คือมันเอาไส้กับเครื่องในของเสียของแย้ม ไปอ้วกทิ้งที่กอไผ่ ลุงแกเลยสั่งให้เผามันซะ แล้วบอกให้รีบพาแย้มไปหาหมอ โดยคนที่จะพาไปได้ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งยักษ์ก็คือคนนั้น ระหว่างทางไอ้ผีตัวนั้นก็เล่นเล่ใส่เขามากมาย ขนาดที่ฆ่ากันตายได้เลยอะ แต่ยักษ์ก็ยังใจแข็งพอที่จะผ่านม่านลวงตามาได้ แต่ไม่พอที่จะทนคาถาสั่งสลบของไอ้ผีชุดดำตัวนั้นได้ จนรถที่ขับมาชนกับต้นไม้จังๆ ตื่นขึ้นมา ภาพที่เขาเห็นคือลุงพุธที่โดนเสียบตายคารถ และแผลที่เต็มตัวเขาจนขาแทบจะพิการอยู่แล้ว ไอ้ผีที่เห็นมันก็ยึดปืนมา แล้วก็ยิงจ่าประพันธ์ต่อหน้ายักษ์ แล้วมันก็กำลังจะยิงยักษ์อีกคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาเล่นตุกติก มันก็จะยิงร่างของแย้มตาย แต่เขาก็ให้หยาดโยนมีดเข้ามือเขา แล้วก็เข้าแขนของแย้มแบบเต็มๆ ทำให้มันออกร่างมา และเขาก็จัดการยัดกระสุนเทวาจัดปากแม่งเต็มๆ ยักษ์ก็ได้พาทุกคนเข้าโรงพยาบาลได้ พร้อมกับพาให้แย้มมารักษาตัวจากเรื่องทั้งหมด พอหยาดได้อยู่กับแย้มสองคน ก็ได้เริ่มคุยกัน แต่มันก็พลิกฟ้าเป็นดินอีกรอบหนึ่ง เพราะไอ้ผีห่าตัวนั้นไม่ได้ตาย เหมือนที่มันโดนยักษ์ยิง แค่ทำให้พลังมันอ่อนลง หรือไม่มันก็แค่ทำท่าหลอกเฉยๆ และรอบนี้มันก็ทำการออกร่างแย้มของจริง พร้อมกับปล่อยให้แย้มตายไปต่อหน้าทุกคน หลังจากงานศพแย้ม ยักษ์ได้ตัดสินใจ ถือขวานไปจามศาลพระภูมิในกอไผ่ ที่มันเคยเหมือนใช้เป็นที่อยู่ พร้อมกับเผาแม่งทั้งกอไผ่นั่นแหละ ต่อหน้ากองไฟ เขาก็ได้ตั้งปฏิญาณไว้ ว่าไอ้ผีส้นตีนตัวนั้นต้องได้เจอเขาอีกแน่ ผ่านไปสามปีหลังผีตัวนั้นหายไป สิ่งที่แม่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือยักษ์กับจ่าประพันธ์ที่แม่งไม่ตายเฉยเลย กลายมาเป็นคู่หูไล่ล่าผีทั่วประเทศไทยอ่ะ ผมพูดเรื่องภาคสองลงเน้นมากไม่ได้แล้วกัน เพราะว่าหนังมันก็ยังไม่ลง Netflix อะเนาะ เวลาผ่านไปสามปี ยักษ์ก็เอาแต่ใช้เวลาไล่ล่าผีแม่งทุกตัว จนกว่าจะเจอไอ้ผีชุดดำ จนผีตัวอื่นมันรู้จักยักษ์กันหมดแล้ว ภาคนี้เขาก็จะลดความหลอนลงไปเพิ่มแอคชั่นแทน ซึ่งผมว่ามันคุ้มมากนะ ขนาดผมเป็นคนดุ้งง่ายๆอยู่ คุย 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 ไอ้เหี้ย คุย คุยทั้งหมด โอ้โห เฮ้ย ไม่มืดตึ๊บอย่างเงี้ย มึงจะเล่นงูแต่ตอนนี้เหรอ อ๋อ กูอยู่ไม่ถึงหรอก อินเสิร์ต ห้าวินาที อ่า ไฟฉายให้กูแค่นี้ด้วย เสียงกูหรือเสียงมันอะ เสียงใครอะ ไอ้เหี้ย เสียงใครอะอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย เฮ้ยกูสับได้ว่ะอ่ะดึงละหนึ่ง ย่อได้ย่อไม่ได้ อ่ะพีคได้อ่ะเฮ้ย ออนโต ออนโต ออนตวนพีสมาออน เนี่ยมาอีกแล้วเสียงอะไรอะ กูรู้แล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเออเฮ้ยชุ โอ้ยแม่งมีหมอผีดูโอแล้วแม่งก็มีผี Society อะ เรายาวให้เป็นสั้นเลยแล้วกันตัวของยักษ์เปลี่ยนไประดับหนึ่งเลยอะภาคแรกเรายังได้เห็นยักษ์ผวาบ้างกลัวบ้างแต่ภาคนี้คือตราบใดที่เขามีลูกซองก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้อะจนตอนที่เขาได้เจอกับมันอีกครั้งหนึ่งและรอบนี้มันได้พลังที่แรงกว่าเดิมจนใช้คาถาของมันสั่งให้ยักษ์เอาลูกซองจ่อที่ตัว แล้วก็ลั่นไกซะพร้อมกับลั่นไว้ว่ามันจะไปตามฆ่าบ้านของยักษ์ให้หมดเป็นช่วงพอดีกับที่หยาดกำลังจะแต่งงานยักษ์ก็ได้แต่นอนกระอักเลือดพร้อมกับสิ้นลมไปก็เหี้ยละกูยักษ์ The Slayer ไอ้สัสลั่นไปตอนจบเลยแล้วกันก็ยังเป็นหยาดเหมือนเดิมที่เอามีดมาตัดลิ้นอีผีนั่นทำให้พลังมันเสื่อมแล้วแล้วก็เป็นยักษ์เหมือนเดิมที่ปิดจ็อบฆ่าผีชุดดำไปแบบสิ้นซากซีนนี้จริงๆแอบมี reference นิดนึงนะตอนที่ยักษ์โดนผีเสียบท้องแล้วอยู่ดีๆยักษ์แม่งก็หัวเราะออกมาอารมณ์เดียวกับตอนที่แอชหลอนเลย ก็ถือว่าเป็นการสะสางให้แยมแล้วก็ครอบครัวของเขา ไม่ให้ต้องเจอกับเรื่องอะไรแย่ๆแบบนี้อีกแล้ว เอาล่ะตอนนี้สองหนุ่มนี้ก็จบกันไปแล้วแต่ยังเหลืออีกอย่างสองอย่างที่น่าทำอยู่ถามว่าผมชอบใครมากกว่าถึงแอชมันจะเป็นต้นฉบับนะแต่ผมก็เลือกยักษ์อะไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนไทยนะแต่คือผมว่ามันเป็นตัวละครที่จริงจังกว่าโหดกว่าและก็สมบูรณ์กว่าด้วยเรื่องยุคสมัยด้วยแหละที่แอชหลังๆแม่งก็เมากาวบ้าผู้หญิงนิดๆอะแต่มันก็เป็นตัวละครของเขาอยู่แล้วอะทีนี้ถ้าเอาเรื่องความเก่งถ้าเจอกันตัวๆนะผมก็ยังให้ยักษ์อยู่ดีคือในเรื่องมันมีการใช้ของขลังกันจริงๆไงแถมยักษ์มันได้เปรียบตรงที่เขาก็เป็นทหารอะแต่ถ้าเป็นแอชช่วงภาคสามถึงซีรีส์อะผมว่าอันนั้นอะแกเก่งกว่ามันก็คือช่วงร่างเซียนแกแล้วอะงั้นถ้าคิดสนุกอีกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติทั้งคู่สลับสถานการณ์กันนะผมว่ายักษ์อะรอดได้จากกระต๊อบทั้งสองคืนเลยเผลอๆแม่งแค้นผียิ่งกว่าแอชอีกมั้งอะด้วยที่ว่าเขาใจแข็งกว่าถึงถ้าเป็นสถานการณ์แบบต้องฆ่าคนรักตัวเองผมว่ายักษ์ก็ยังไหวอะถึงจะไม่มีของขลังช่วยนะขนาดแอชยังรอดได้ยักษ์ก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรอะแต่สำหรับแอชผมว่าไม่น่ารอดอะใหญ่ๆเลยคือเขาเป็นแค่คนธรรมดาออกเต็มติ่มด้วยซ้ำตอนแรกอะเขาเคยโดนผีปั่นหัวมาแล้วบ่อยด้วยแล้วผีชุดดำพลังอำนาจในการปั่นหัวคนแม่งหนักกว่าไอ้ทั้งกระต๊อบนั่นอีกมั้งน่ะผมคิดนะว่าในโลกเนี้ยแอชมีสิทธิ์จะโดนผีปั่นหัวจนเป็นบ้ายิงกันเองก่อนอะซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่ายักษ์แม่งก็เคยเกือบทำมาแล้วอะถึงถ้าว่าเป็นแอชร่างเซียนก็ยังยากเหมือนกันอะแต่แอชกับยักษ์ก็เป็นตัวละครที่มันแรงจูงใจต่างกันอะแอชขนาดที่พ่อแม่งไม่รักแฟนแม่งก็ตายเพื่อนแม่งก็ตายเนี่ย เขาแม่งก็ไม่ได้คิดแค้นจะไปล้างบางทั่วนรกอะกลับกันแกปัญญาอ่อนด้วยซ้ำแต่ยักษ์นี่แม่งน้องตายทีนึงมึงแทบจะเป็น Doom Slayer อะงั้นเอาละนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับวันนี้ ผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับ ทุกอย่างในนี้คือกะเอาฮากะเอาสนุกล้วนๆนะครับ อย่าคิดมาก ผมก็ยังชอบทั้งสองตัวละครเหมือนกันอะทั้งสองตัวแม่งก็เท่ทั้งคู่อะงั้นจนกว่าเราจะได้เจอกันอีก ใครป่วยก็ขอให้หายป่วยนะครับ แล้วก็มีความสุขกันมากๆครับ เจอกัน